ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษา แบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อมูลโรงเรียนบ้านเมืองสรวง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลเมืองสรวง อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน มีครูและบุคลากร 16 คน มีจำนวนนักเรียน 137 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านเมืองสรวง มุ่งเน้นพัฒนาครูและผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำทางวิชาการ สืบสานความเป็นไทย ใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะพื้นฐานด้านกีฬา รักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมประสานชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ พันธกิจ 1 พัฒนาหลักสูตรการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้ครอบคลุมสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศด้านวิชาการ มีคุณธรรม มีสมรรถนะตามหลักสูตรและคุณลักษณะในทศวรรษที่ 21 3. พัฒนาสมรรถภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. พัฒนาสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีแบบบูรณาการ 5. พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพเป็นแหล่งเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัย 6. ส่งเสริมการประสานความร่วมมือกับชุมชน ภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน 7. ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. นโยบาย โรงเรียนบ้านเมืองสรวง มีนโยบายและแผนปฏิบัติงานประจำปี ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และมีการติดตามผลการดำเนินการตามนโยบาย และแผนปฏิบัติการประจำปี นำผลการติดตามมาพัฒนาขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา 2. วิชาการ โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีแผนงานและดำเนินการตามแผนงานด้านวิชาการ ที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และมีการติดตามผลการดำเนินงานนำผลการติดตามไปพัฒนาด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ถิ่นศึกษานำหน้าและมาตรฐาน วิไลเลิศล้ำสราน ตระการดังแดนสวรรค์ แม้นใครได้มาติดตรึงซาบซึ้งไปนาน รับไมตรีสัมพันธ์จากใจชาวประชา
3.
ร่มใสงามและจามจุร
งบประมาณโรงเรียนบ้านเมืองสวง มีการวางแผนและดำเนินการตามแผนงบประมาณของสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและมีการติดตามผลการดำเนินงานนำผลการติดตามมาพัฒนาและปรับปรุงการบริหารจัดการงบประมาณตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอ่เพียง 4.
ี คงคู่ชั่วนากาปี ฤดีมีแต่ห่วงหา มาสวงสวง ตำนานเก่ามีมาคันลองของความศรัทธาประชาร่วมใจประสาน โรงเรียนบ้านเมืองสวงนี เอ่ยจะสรรคำใดมาเอ่ยเปรียบเปรยสุดล้ำประมาณ
บริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีการบริหารอาคารสถานที่
ดุจดังเพชรคู่แผ่นฟ้าคู่สุธาทาน
และจัดการแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สิทธิ์ยังต้องการ มุ่งมาหาความเป็นคน
ประสานสัมพันธ์กับชุมชนให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียนด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 1.
จากใจดวงนี้ที่มีทั้งความสุขสันต์ รักคนสุขทุกข์ด้วยกันเจอพลันก็เป็นสุขล้น ธงขาวเขียวหนึ่งเดียวช่างซึ้งกมล
หน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านเมืองสวงมีหน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
แม้นใครมาเยือนยน สุขล้น ถิ่นบ้านเมืองสวง
มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการศึกษา วิเคราะห์ วิจัย เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 2. การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โรงเรียนบ้านเมืองสวงมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนบ้านเมืองสวงนี่ เอ่ย จะสรรคำใดมาเอ่ยเปรียบเปรยสุดล้ำประมาณ
ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ดุจดังเพชรคู่แผ่นฟ้าคู่สุธาทานสิทธิ์ยังต้องการ
ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
มุ่งมาหาความเป็นคน
ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
จากใจดวงนี้ที่มีทั้งความสุขสันต์
ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
รักคนสุขทุกข์ด้วยกัน เจอพลันก็เป็นสุขล้น
3. สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ธงขาวเขียวหนึ่งเดียวช่างซึ้งกมล
โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีการจัดหาสื่อผลิตสื่อและใช้สื่อการเรียนรู้เพื่อบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
แม้นใครมาเยือนยนสุขล้น ถิ่นบ้านเมืองส วง
ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ที่เสริมสร้างการพัฒนาคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน 4. การวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีการจัดทำเครื่องมือวัดประเมินผล และใช้วิธีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานของผู้เรียนที่เกิดจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 1. การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีแผนงานแนะแนว จัดกิจกรรมการแนะแนวให้ผู้เรียนได้รู้จักการวางแผนชีวิตของตนเองได้อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการติดตามผล นำผลการติดตามมาพัฒนาการจัดกิจกรรมแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีแผนงานจัดกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประยุกต์ใช้หลักคำสอนทางศาสนา ในการจัดกิจกรรมนักเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการติดตามผลการจัดกิจกรรม และนำผลการติดตามมาปรับปรุงกิจกรรมนักเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการพัฒนาสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการติดตามผลการดำเนินกิจกรรม นำผลการติดตามมาปรับปรุงพัฒนาการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา 1. การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีแผนงาน มีการจัดการประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต และมีการส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. การติดตามและขยายผล โรงเรียนบ้านเมืองสวง มีการติดตามผลการดำเนินกิจกรรมพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำผลการติดตามมาพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ 1. สถานศึกษา โรงเรียนบ้านเมืองสวง เป็นสถานศึกษาที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการการศึกษา
ชาวเมืองสวงร่วมใจมุ่งมั่นพัฒนา คุณธรรมนำความรู้ จะเชิดชูชาติศาสตร์
2. ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และดำเนินชีวิตสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. บุคลากรของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ และดำเนินชีวิตสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักใช้และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมจากกระแสโลกาภิวัตน์ 5. ผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม
ชุมชนให้ผู้คนศรัทธา ด้วยสัจจะจันยามุ่งทำความดี โรงเรียนบ้านเมืองสวงยิ่งใหญ่ ล้อมรวมใจเทิดเกียรติและศักดิ์ศรี บ้านเมืองสวงเราทั้งปวงล้วนเป็นคนดี ร้อยดวงใจไมตรีสร้างสังคมไทย